เราเริ่มต้นปีใหม่แล้วและอยากที่ว่าจะจุดพลังในตัวเอง
มีไฟมากขึ้นสุดๆครับในปีนี้ 2025
พอเรามาอยู่ในบรรยากาศเนี่ยก็ทำให้เราประสบความสำเร็จนะครับมากขึ้นแน่นอน
เรื่องของเป้าหมายตอนแรกให้เรา list ออกมาเยอะมากเลยแล้วสุดท้ายคือให้เราเลือกแค่หนึ่งที่เราจะต้องทำให้มันได้
ตัดสิ่งไหนที่มันไม่จำเป็นกับเป้าหมายเพื่อทำให้เป้าหมายเป็นจริงนะครับ
คือมันที่สุดมากเลยนะคะไม่ว่าเราจะมีเป้าหมายอะไรนะคะถ้าเราแบบมีจุดหมายที่สูงอยากจะลงมือทำเราลงมือทำไปได้เลยค่ะ
ทุกเป้าหมายที่เราจะทำต่อจากเนี้ยตลอดปีอ่ะจะทำให้เรามี passion แล้วก็แรงบันดาลใจที่เราจะทำจนแบบสำเร็จได้แน่นอน
โค้ชแพทบอกว่าสิ่งที่พูดสิ่งที่เชื่อมันจะเป็นจริงเชื่อก่อนเชื่อว่าคุณทำได้แล้วคุณจะทำได้
จากคอร์สเนี้ยก็คือให้เราย้อนกลับไปดูอดีตของเราอันไหนที่เราอยากจะแก้ไขอยากจะขอบคุณอยากจะขอโทษเมื่อเราปลดล็อกตรงนี้เนี่ยเราก็จะเป็นตัวตนคนใหม่ในปี 2025
ดีมากค่ะจุดประสงค์ที่เราอยากพาทีมงานมาเนี่ยคือเราอยากให้เขาทำงานอย่างมีความสุขแล้วก็เดินไปสู่เป้าหมายอย่างมีความสุข
ทุกคนบอกว่ามันยอดเยี่ยมมากและขอบคุณที่ชวนเขามาในวันนี้
เชื่อว่าฝันคุณเป็นจริงแล้วคุณจะเป็นจริงทำเต็มร้อยลุยทำอย่างไม่ลังเลทำอย่างไม่สงสัยแล้วคุณจะได้ทุกสิ่งที่คุณต้องการครับ